นี่ตัวปราสาท สวยไหม
เดี๋ยวใช้โทรศัพท์เครื่องพี่ถ่ายรูปให้หน่อยนะ
สวยมาก
ใช้เครื่องพี่ถ่ายรูปให้หน่อยแนวตั้งนะ
โอ้ นี่เขาบูรณะใหม่เนาะ บูรณะเมื่อหลายปีก่อน โอเค
สวยไหม
สวย เราจะขึ้นมาตัวปราสาทแล้ว จำได้ว่าเคยมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเนาะ ตอนป หก จำไม่ค่อยได้ละตอนนี้ นี่ก็จะเป็นทางที่เดินออกไป สองข้าง ที่นี่ประเทศไทยนะคะ ที่บุรีรัมย์อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดที่เราอยู่นะคะ ทุกคนใครอยากมาก็มาเที่ยวได้นะ ปราสาทเมืองต่ำ ร่มรื่นมาก นี่จะเป็นภายนอกตัวอาคารจะมีกำแพง กำแพงอ้อมไปถึง